แล้วแล้วหนึ่ง
เขาไปถ่ายข้างในดิก็จะไปถ่ายให้เร็ว
เฮ้ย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 นี่ย่าอยู่นี่
เอาหญ้าให้แกล่อหญ้า
นี่นี่นี่ย่าอยู่นี่
ๆแต่ย่าหมดแล้วเดี๋ยวงานเข้า
นี่นี่ย่าอยู่นี่
ไม่ไปถ่ายข้างในสิเร็วๆยังถือย่าอยู่ไม่ทำอะไรเราหรอกดูดิขนาดทนายยังไม่โดนเลย
อ่ะกินค่อยๆเคี้ยว นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ย่าอยู่นี่
เฮ้ยเขาเห็น
นี่ย่าอยู่นี่
โอ้ย
นี่แป้งได้อุ้มตัวเล็กด้วย
อุ้มเลยเหรอ
โอ้ยแล้วตัวอื่นมองอยู่อ่ะ
แล้วตัวอื่นมันไม่กล้าเข้ามาตัวเกเรมันขวางไว้ อ่านี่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  อ้าวหนีไปแล้ว หนึ่งเข้ามาข้างในเปล่า
ตั้งเข้าไปป่ะเดี๋ยวเขาถ่าย
อืม
เขาอยากเข้ามาแต่กลัว
เข้ามาเลยนี่เดี๋ยวล่อไปให้ อันนี้มา
ไม่รู้
เข้าไปแล้วมันจะกัดหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่กัด
ไม่ครับ
มัน
หญ้าสูงๆให้แกทีละเส้นนะคะ ยืนเฉยๆอย่าไปนั่นไม่ทำอะไร
อืมใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะแกไม่ทำอะไรหรอกค่ะ
มันมีเขาที่ไหนล่ะ มันไม่มีเขา มันแค่ตัวใหญ่ก็คิดว่าเป็นหมาตัวใหญ่แล้วกัน
ไม่ต้องถ่ายเขาแล้วเขาก็ออกเลยนะเขากลัว
อ่า
ให้ทีละย่า
ให้ยืนเฉยๆ
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆให้ทีละเส้นให้ทีละเส้นสิ
มากินหญ้า
ทีละเส้นสิ
ตัวเล็กมานี่ดิ ไม่กินดิ นี่ต้องป้อนถึงปากเลย
ออกแล้วมาเขากลัว เขากลัว
เอาออกดิ เฮ้ยอย่าลากไปด้วยโอ้ยากลากลากมา
น้องกลัว ไอ้ตัวแสบ ตามติด
นี่ลูกแกะตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ลูกตัวไหนครับเนี่ย
เนี่ยค่ะ
อ๋อสองตัวเหรอ
ค่ะ
ลากหมดแล้วมึงลากหมดแล้วพี่ต้องเปิดให้มันนะ
ฝั่งนี้
อย่าไปล่อมันนะคะเดี๋ยว
อย่าไปล่อมันเออเอา
เดี๋ยวจะวิ่งชนเนาะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยเอาย่ามาดิ
นี่นี่มาทำตาขวางนะ